วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมือถือมาแนะนำนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง แถมยังลดสูงสุดถึง 40% ปลอดภัยไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับ มีให้บริการทั้ง Facebook และ Line สามารถไปติดตามหรือสอบถามได้ที่แคปชั่นข้างล่างที่ทิ้งไว้ให้นะครับผม เติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ไปเลยครับผมไปเติมกัน
โอเคครับทุกคนน่าจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วว่าวันนี้เนี่ยผมมาทำคลิปอะไรนะครับผมตอนแรกก็ยังคิดอยู่นะครับว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายช่องหลายคนเนี่ยเขาทำกันแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเลยคิดออกนะครับส่วนมากเนี่ยมีคนขอผมเยอะนะครับว่า ประมาณงบน้อยเนี่ยงบน้อยนะครับผมส่วนมากคนขอผมเยอะมากงบน้อยแต่วันนี้นะครับผมจะคัดมาให้นะครับกองกลาง CM นะครับที่ overall ไม่เกิน 102 อ่ะ ตั้งแต่ 90 ไปจนถึง 102 ครับนี่ก็คือนักเตะที่คนนิยมใช้กันเยอะมากแล้วก็ขอกันเยอะมากๆนะครับในช่วงนี้นะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับเราจะ อยู่ในหน้าที่ การค้นหาร้อยอันดับแรกนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้และเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับผมตัวแรกที่ผม อยากจะให้รับชมและข้อเสนอของผมนั่นเองนะฮะก็คือนี่เลยครับผมโซเรนเตสนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะ98ครับผมที่ผมอยากนำเสนอเพราะว่ามันถนัดทั้งสองเท้าครับ ถนัดทั้งสองเท้าแล้วก็พลังงานครับถ้า skill ของมันเนี่ย เหลือเฟือเลยครับผมโดยเม็ดส้มเนี่ยแนะนำไม่ใช้เม็ดส้มนะ เม็ดส้ม103ครับจัดกันได้นะครับผมนี่ก็โซเรนเตสนะ98และอีกตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำเควินเดอะบอยครับ CM นะถนัดทั้งสองเท้าครับใครที่งบน้อยๆนี่น่าจัดเลยครับแต่ว่ามันก็ราคาแพงอยู่นะ เอาจริงๆ 250M เพราะมันเป็นตัวที่หายากนะครับผม ถ้า skill 4 ดาวครับพลังงาน4 ดาวครับผมน่าใช้มากๆราคาในตอนนี้นะครับผมโอ้โหเม็ดส้มใช้เม็ดส้มเลยครับเพราะว่าราคาแตกต่างกันมาก ดูดิ ไอ้เหี้ยลดลงมาลดลงมาแทนที่ไอ้ตัวนี้จะถูกไหมใช่ไหมและตัวนี้แพงแต่อันนี้แพงอันนี้ถูกไอ้เหี้ย <laughs> โอเคนี่เป็นอีกหนึ่งตัวครับเควินเดอะบอยและอีกตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือเบลลิงแฮมเลยครับตัวหายากเหมือนกันนะครับผม จุดเบลลิงแฮมเนี่ยพลังงาน5ดาวเต็ม max ครับถ้า skill 4 ดาวนะครับผม เรื่องของ skill เนี่ยอาจจะน้อยครับแต่ว่าในเกมเนี่ยดูดีเลยนะ โอเค ราคาครับผม แนะนำใช้เม็ดส้มอะ เม็ดส้มเลยครับผมเพราะว่าราคาย่อมเยามากๆนะ วาเลล่าครับ98ครับผม พลังงานเหลือเฟือครับถ้า skill 4ดาวนะครับประมาณนี้ครับเล็กแต่แจ๋วแน่นอนครับดูดิอัตราการบุกสูงอัตราการรับสูงอ่ะ น่าใช้มากๆครับตัวนี้บาเลล่า 58M แนะนำใช้เม็ดส้มครับ ประมาณนี้ครับผมมาต่อไปครับซินดินซีดานครับผมฐานทั้ง2เท้านะครับถ้า skill 5ดาว พลังงาน4ดาวครึ่งอ่ะดูดิ ใช้ได้ครับผมแนะนำเม็ดส้มครับโอเคตัวต่อไปครับวิตินยานะครับผมตัวนี้เลยครับ4ดาวพลังงาน4ดาวครึ่งนะครับผมเล็กแต่แจ๋วครับขึ้นสุดลงสุดครับผมตัวนี้99ครับผม OVR นะครับแนะนำใช้เม็ดส้มเหมือนเดิมครับผม ตัวต่อไปนะครับผมแพทริกวิเอร่านะครับตัวนี้พลังงาน5ดาวเต็ม max ครับขึ้นสุดลงสุดครับแต่ว่าเสียตรงท่า skill ก็คือ3ดาวไม่มีผลอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ CM ของวิเอร่านะครับผมคิดว่าเป็น1ตัวที่เกมรับดีนะครับสำหรับแพทริกวิล่านะครับ มาดูต่อไปครับ ดิแคนไรท์นี่ครับผมแนะนำมาพลังงาน5ดาวถ้า skill 3ดาวนะครับผมจะเน้นเป็นสายตั้งรับนะสำหรับตัวนี้นะครับผมราคาก็ใช้เม็ดส้มได้เลยนะครับ104นะครับผมแพทริกวิเอร่าก็สามารถใช้เม็ดส้ม104ได้เหมือนกันนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือลูก้าโมดิตลูก้าโมดิตร่างนี้เลยครับผมพลังงาน4ดาวครึ่งครับถ้า skill 4ดาวนะครับผมประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นกองกลางตัวเคลื่อนเกมนะสำหรับโมดิตนะครับ ราคา 400M นะครับแต่ถ้าใช้เม็ดส้มแค่ 200M นะครับแนะนำนะใช้เม็ดส้มได้เลยนะครับ ต่อไปตัว bug ของเรานะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับทั้งถนัดสองเท้านะครับมีพลังงานที่หนึบและปอดเหล็กมากๆนะครับถ้า skill 4ดาวอีกต่างหากนะครับผมไม่ว่าจะเกมรับเกมรุกนะฮะรถกุลิตตอบโจทย์นะครับจัดกันได้เลยนะครับตอนนี้เม็ดส้มอยู่ที่ 300M นะครับ104สามารถจัดกันได้เลยเป็นตัว bug เลยนะ โอเคขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผมเควินเดอร์บอยอีกแล้วนะครับถนัดทั้งสองเท้านะครับผมถ้า skill 4ดาวพลังงาน4ครึ่งนะครับประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ต้องการแบบตัวยิงไกลดีๆนะครับผมเปิดบอลดีๆ โอเคเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนที่ขยับนะครับเรามาดูเควินเดอะบอยเม็ดส้มก่อนแนะนำเม็ดส้มนะครับ 300M เองนะฮะ มาครับผมจูดเบลริงแฮมนะครับผมร่างของ TOTS นะถ้าจะไม่ผิดพลังงาน5ดาวเต็ม max ครับถ้า skill 4ดาว overall 99นะครับผมขึ้นสุดลงสุดครับตัวนี้แนะนำเลยนะฮะสำหรับจูดเบลริงแฮมนะครับแนะนำครับแมทส้มเหมือนเดิมแค่300กว่า M เองครับผม มาเราขยับมาที่ ยายาตูเล่ครับติ๊กไว้เรียบร้อยครับยายาตูเล่พลังงาน 5 ดาวครับท่า skill 4 ดาวนะครับ แนะนำเลยนะครับขึ้นสุดลงสุดครับยายาตูเล่มีท่า skill ที่ดีมากๆด้วยนะฮะ จัดได้เลยและตัวต่อไปนี่เลย ผมอยากแนะนำมากนะครับนั่นก็คือมิลินโควิชซาวิชนั่นเองนะครับพลังงานเหมือนกุลิตเลยนะฮะ พลังงานเรื่องของท่า skill พลังงานอะไรต่างๆเหมือนกุลิตเลยครับแล้วก็เรื่องของ stat เหมือน ดีดีดีนะครับผมแล้วก็ท่า skill ไม่ใช่สิ ท่าที่ถนัด5/5ด้วยนะครับผม ซาวิชนะแนะนำเป็นส้มครับ105แจ๋วแน่นอนนะครับ ตัวต่อไปนะครับหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะครับสำหรับเดิร์กเขานะฮะพลังงานเหลือเฟือครับพลังงานเนี่ย5ดาวเลยครับท่า skill แอบ3ดาวนะแต่ว่าขึ้นสุดลงสุดดีนะครับสำหรับเดิร์กเขานะฮะราคาก็ 37M นะครับแต่ว่าเป็นส้ม149นะครับผมแนะนำจัดกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขยับ overall ขึ้นหน่อยละกันก็คือ101นะครับแนะนำเป็นซีดินินซีดานนะครับผม ซีนินซีดานก็ไม่ได้พูดถึงครับเรื่องของเกมรุกของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นเน้น CM ตัวแบบ คล่องอ่ะมันคล่องนะซีดานนะครับผมยิงไกลก็ดีครับการจบสกอร์ครับผม เม็ดส้มครับ 400M เหมือนจะแพงอยู่ แพทริกวิลล่าครับนี่เลยท่า skill 3 ดาวครับแต่ว่าเกมรับของเขาเนี่ยดีมากๆนะ สำหรับแพทริกวิลล่านะครับเม็ดส้ม 400M น่าจัดเหมือนกันนะครับผม ค่าพลังก็โอเคอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวเราขยับ overall ขึ้นดีกว่านะฮะขยับ overall ขึ้นมาเป็นเอ้ยยังไม่ขยับดีกว่านี่มีตีไว้ครับก็คือคาเมเมก้านะครับผมตัวนี้พลังงาน4ครึ่งนะครับถ้า skill 4 ดาวนะครับผมจะเน้นเป็น สายเกมรับสาย ยิงไกลก็ดีนะ ยิงไกลก็ดีนะครับผมถ้าแบบเอายิงไกลเท้าซ้ายนะแบบเต็ม max เลยอ่ะ บุกกับรับก็เป็นสูงทั้งสองครับผมนะราคาในตอนนี้นะ ราคาในตอนนี้เม็ดส้ม300ครับผมจัดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อไปก็คือเพิ่ม overall ขึ้นไป ตัวนี้เลยนะครับผมชานาลูกูนี่ครับผมพลังงาน4ครึ่งทัส skill 4 ดาวนะครับผมเน้นเกมรับเกมรุกได้หมดนะครับสำหรับตัวนี้แล้วอีกอย่างยิงไกลดีถ้าเท้าทั้งสองข้าง เนี่ยถนัดทั้งสองข้างด้วยนะครับผมสำหรับซานาโดกูนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขยับขึ้นไปเลยนะครับนี่เลยเปรดี้นะครับเปรดี้บาลังดอร์นะครับผมพลังงาน4ครึ่งทัส skill 4 ดาวนะครับผมตัวนี้จะเน้นเกมรุกมากๆนะครับเพราะว่า เขามีความคล่องที่สูงนะครับผมสำหรับเปรดี้นะครับ ตัวต่อไปนี่ครับผมติสโจนนะครับถ้า skill 4ถ้า skill 4พลังงาน4ครึ่งนะฮะก็ประมาณนี้ครับเรื่องของความคล่องก็โอเคนะแต่ว่าไม่ได้เร็วอะไรมากก็เน้นไปพวกแบบการมองการแทงทะลุช่องอะไรพวกนี้นะครับผมเรื่องของความพลิ้วก็ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับติสโจนนะครับผม มา เราขยับมาก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ผมให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาของติโจนกันบ้าง ดูราคาของติโจนก่อนก็สามารถใช้เม็ดส้มได้นะครับผมเปดี้ใช้เม็ดส้มได้ 400M เองนะฮะชานาโดกูนะครับผมเม็ดส้มได้ 400M นะครับผมคาเมเบงกา 300M ใช้ได้ครับผมและตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือมาชิซิลิโอนะครับผมนี่เลยนะครับเป็น legend ของอิตาลีนะครับพลังงาน4ครึ่ง skill 4ดาวนะครับผมตัวนี้แม่ ทุย ตัวนี้เกมรับดีครับผมแล้วก็เกมรุกก็ดีด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดได้ ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับ มาคิซิลิโอนะฮะ ประมาณนี้ครับผมราคาก็เราอยู่ที่180เกือบ 90M นะครับผมแล้วก็เม็ดส้มอยู่ที่ 400M นะครับประมาณนี้ครับสำหรับกองกลาง OVR ไม่ถึง102ที่คนนิยมกันใช้กัน พวกที่แบบ งบน้อยนะครับผมมีประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยละกันนะครับผม โอเคผมลงคลิปทุกวันนะครับถ้าผมขยันนะ ถ้าวันไหนไม่ขยันก็นั่นแหละ <laughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตำแหน่งที่ผมแนะนำนี่ครับ โอเคไว้เจอกันครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับคลิปอะไรอีกนะครับตำแหน่งอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมมาจัดให้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ